ทุกคนคะเราจะมาอธิษฐานกระทงของเราก่อนนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม อ่า สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่เมย์สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันลอยกระทงสงกรานต์วันลอยกระทงค่ะทุกคนก็คือว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปลอยกระทงนะคะทุกคนเป็นปีที่ไม่รู้ปีที่เท่าไหร่เดี๋ยวฟลุ๊คเปิดรูปให้ดูคือต้องบอกฟลุ๊คคบกับมันอะพฤศจิกายนนี้ครบรอบห้าปีแต่ว่างงว่าทำไมรูปลอยกระทงมีหกปี ทุกคนคะจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่หกอ่ะให้ดูปีล่าสุดก็คืออันนี้นี่เดี๋ยวฟลุ๊คขึ้นไปดูนี่คือปีล่าสุดแล้วก็นี่คือปีแรกค่ะพี่เมย์พี่เมย์ต้องมาดูก่อนมา react แบบต้องเห็นว่าการ react ของพี่เมย์เป็นยังไงด้วยในแต่ละปีนี่ปีแรกนี่
นี่ใครอ่ะ
มันกับหนู
ไม่อีเนี่ยใคร
นี่แล้วก็ปีที่สองนี่
มีความปากแดงไฟฟ้า
เออ <laughs> นี่ปีที่สามอ่ะเออ
อุ้ย ผมเริ่มยาว
หวานขึ้น
มีปะบา
มีจมูกใหม่ปีนี้เป็นจมูกใหม่
โอเค
สี่
เออมีซีความซีท
อู่านี่แล้วล่าสุดอ่ามีความเป็นฝอขึ้น
อ่ะมีดอกลายดอก เออฝั่งนี้ฝั่งนี้
และปีนี้ปีที่หกค่ะพี่เมย์วันนี้นะคะสามสิบเอ็ดตุลาคมจะเป็นรูปลอยกระทงที่เป็นรูปคู่ปีที่หกนะคะทุกคนก็จะแบบแต่ละปีก็จะมีการแบบพัฒนาใจพัฒนาเออเปลี่ยนไปเปลี่ยนใดเปลี่ยนเหมียวไปนะคะ
เปลี่ยนลงเป็นหน้าเป็น
นิดนิดหน่อยหน่อยกรุบกรุบกรุบใจ โอเคค่ะทุกคนนี้รอมันมาฮะเดี๋ยวเราไปลอยกันวันนี้เราจะไปลอยกันที่สวนสยามนะคะแต่ว่าปีที่แล้วเราลอยด้วยกระทงน้ำแข็งเพราะว่าเขาลดเรื่องแบบว่างดขยะกันในแม่น้ำอะไรซึ่งปีนี้เราก็เห็นด้วยกับกันนะแต่ว่าเราจะไม่หยุดลอยกระทงนะคะแต่ถ้าใครที่ลอยกระทงด้วยใบตองก็อยากให้แบบเปลี่ยนวิธีไม่จะไม่ว่าจะเป็นด้วยการลอยด้วยแบบโซเชียลลอยในโทรศัพท์หรือว่าลอยในด้วยน้ำแข็งใส่ขันอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นการลดโลกร้อนด้วยแล้วก็อันนี้พูดแบบไม่ตอแหลนะลดขยะในแม่น้ำด้วยแต่ก็มันก็คือประเพณีแหละเราก็ไม่เราห้ามกันไม่ได้ก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนด้วยว่าแบบยังไงก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนแบบลองตระหนักถึงอุ๊ยให้ว่าตระหนัก
ตระหนักดูมีมีดูมีสาระ
<laughs> ให้เราตระหนักถึงแบบว่าสภาพแวดล้อมของเราสิ่งแวดล้อมหรือโลกของเรานั่นเองปีนี้จะพัฒนาขึ้นจากนั้นก็คือใช้ iPad ในการลอยเราจะไม่ใช่โยน iPad ลงไปในน้ำนะคะเราจะเปิดรูปกระทงใน iPad แล้วก็ใช้เลื่อนเอาเพราะว่าเหมือนหนึ่งแบบว่าอ่ะต่อให้คนมาลอยกระทงกันร้อยคนอ่ะอย่างน้อยฟลุ๊คกับมันหนึ่งคนอ่ะหนึ่งกระทงก็กลายเป็นแบบศูนย์แล้วเพราะเราไม่ได้ใช้กระทงที่เป็นใบตองเราใช้กระทงในในโซเชียลมีเดียมันก็เหลือแค่เก้าสิบเก้ากระทงเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนคิดแบบนี้ก็จะลดกระทงไปเรื่อยๆเยอะขึ้น
ทุกคนก็ถือ iPad เป็นทุกคนเลย
ใช่อย่างปีแล้วอ่ะทำไมปีนี้ถึงไม่ใช้กระทงน้ำแข็งเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วกระทงน้ำแข็งฟลุ๊คก็รู้สึกว่า
น้ำแข็งหมด
ไม่ปีแล้วรู้สึกว่าในน้ำแข็งอ่ะก็ยังมีดอกไม้พอน้ำแข็งอะไรก็เป็นดอกมงดอกไม้ยังไปแบบไปไปแบบเน่าเสียอยู่ในน้ำอีกเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็รู้สึกว่ามันมีแท็กใน
อ่า
Twitter แบบเอองดงดลอยกระทงอะไรแต่ฟลุ๊ครู้สึกว่าการลอยกระทงมันเป็นประเพณีมันมีงานจัดอะ
ไม่ยอม
เราควรจะไปเดินงานไปเที่ยวอะไรเงี้ยได้แต่ว่าเรื่องของการลอยกระทงฟลุ๊คเห็นด้วยวันนี้ฟลุ๊คเลยจะลอยด้วย iPad นะคะ feel ไหนเดี๋ยวทำให้ดู เราอยากลอยกระทงอันไหนอะไรเงี้ยเราก็ save รูปเลยค่ะทุกคนอยากเวอร์อยากยังไม่ต้องไปนั่งทำเองไม่ต้องไปหาซื้อให้มันเปลืองเงินนะคะนี่แล้วก็วิธีทำของฟลุ๊ควันนี้ก็คือจะไปอย่างนี้นะคะทุกคนนี่อย่างนี้ค่ะทุกคนเสร็จแล้วพอไปถึงปุ๊บเราก็อย่างนี้ฟุบลงไปอย่างเงี้ยเออแล้วก็อยู่ตรงน้ำแล้วก็อย่างเงี้ย อะไรก็ว่าไปนะทุกคนนี่เป็นกระทงออนไลน์แต่ระวังนะคะอย่าให้ iPad ร่วงน้ำก็พอนะคะโอเคประมาณนะคะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามามาถึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะคะทุกคนคะตอนนี้ก็คือว่าออกจากบ้านมาชั่วโมงกว่าแล้วทั้งที่บ้านเรากับสวนสยามเนี่ยห่างแค่ห้าโลแต่ตอนนี้รถติดมากพี่เมย์ยังไงอ่ะ
จะเป็นไหมล่ะ
เรากระทงจะไปไหม
ทุกที่อ่ะอีดอกจะเป็นไหม
ก็ดูที่มือเมฆดิจะเป็นมั้ยล่ะ
นี่เออลืมบอกว่ามีน้องเมฆมาด้วยค่ะทุกคนนี
สวัสดีครับ
่
เอาไงดีพี่เมย์
ไปหาข้าวกินเลยได้ปะ
ตอนนี้เรานั่งรถกันมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วทุกคนยังไม่ถึงเลยอะยังไงอะพี่เมย์
รอต่อไป
หนังจบไปสองเรื่องแล้ว
อะไรนะน้องเมฆ
หนังจบไปสองเรื่องแล้วครับทุกคน
แล้วค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนคะนี่เราถึงสวนสยามแล้วนะคะลุยมากค่ะทุกคนดู น้ำเต็มไปหมดเลยอ่าสวนสยามทะเลกรุงเทพนี่ไงสวนสยามทะเลกรุงเทพจ้า ถึงแล้วตอนนี้เราไปหาที่ลอยกระทงอยู่นะคะทุกคนเพราะเราหาไม่เจอคนเยอะมากค่ะทุกคนบอกเลยว่าเยอะมากเป็นประวัติการของสวนสยามนะคะมาถึงจุดลอยกระทงแล้ว
ใช่
มาถึงแล้วค่ะ
ใช่ร้อนมากทุกคน
จุดลอยกระทงของที่สยามแล้วนี้เรามากันโดยที่ไม่มีกระทงเพราะว่าเราจะลอยกันผ่าน iPad นะคะ
เอาไอแผ่นมาไหมเอ่ย
iPad เอามาค่ะ iPad อยู่ไหนขอเบิก iPad หน่อยพี่เมย์นี่คือกระทงที่เราจะลอยนะคะวันนี้นี่กระทงโซเชียลมีเดียแบบว่าลดลดโลกร้อนแล้วก็ไม่เป็นขยะต่อแม่น้ำด้วยสังคมบ้ายล่ะ เอามันโชว์กันเร็วนี่เออนี่กระทงของเรานะคะงั้นขอถ่ายรูปเป็นปีที่หกก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนลอยกระทงกันค่ะ
คือปีนี้ลอยกระทงคนเดียวทำไม
ไอโฟนดี
อ่ะ
ถึงไม่คนเดียวอะ
น้องเมย์ฝากถ่ายหน่อย หนึ่ง
อะไรนะ
เราต้องถ่ายรูปเป็นปีที่หกค่ะพี่เมย์เราถ่ายมาแล้วห้าปีไม่ต้องอิจฉานะคะพี่ไม่เคยมีสักปี
ไกลมากเลยเหรอ
อุ้ย แรงมาก
มาค่ะทุกคนเราจะเริ่มลอยกระทงของเราปีที่หกแล้วนะคะก่อน
โอเคอธิษฐานก่อนนะทุกคน
อธิษฐานก่อน
<laughs>
โอเคบายปล่อยกระทงปล่อยกระทง
โอเค เพิ่งเออหนึ่งสองสาม
เอาใหม่นะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นครั้งแรก
มาค่ะทุกคนเออทุกคนคะเราจะมาอธิษฐานกระทงของเราก่อนนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม อ่า
โอเค
เห็นไหมว่าเราก็จะลดโลกร้อนไปเดือนหนึ่งกระทง
โอเค
อ่ะเชิญทุกคนไปลอยกระทงกันค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็ลอยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็
ค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นการประหยัดกระทงไปอีกห้ากระทงนะคะค่ะทุกคนก็ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันลอยกระทงนะมันนะขอสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วย
เฮ้ย
ใช่
ก็ปีหน้าต่อไปก็คือฟลุ๊คก็เห็นด้วยกับการที่เรางดลอยกระทงเป็นกระทงจริงนะคะเพราะว่ามันหนึ่งเลยก็คือเป็นขยะในแม่น้ำนะคะเน่าเสียอยู่ในแม่น้ำปลาด้วยแบบทำลายสัตว์น้ำต่างๆนะคะก็เลยแบบรณรงค์แบบว่าไม่อยากให้ไม่มางานนะมางานเหมือนเดิมตามประเพณีแต่ว่าก็ลอยกระทงอะไรที่แบบมันสร้างสรรค์ขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไม่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมของโลกเราดีกว่านะคะโอเควันนี้เราลอยเป็นกระทง iPad ปีหน้าก็อาจจะแบบเสกแบบเป็นกระทงทิพย์แล้วกันปีหน้าเป็นกระทงทิพย์โอเคไปงั้นเราไปเดินสวนสยามกันค่ะทุกคน
คือกลับแล้วเหรอไม่เล่นไม่เล่นสักอันเหรอ
ซีเอาไหนไปเล่นมึงบ้า
เราเล่นปะ
ต่อคิวเป็นแสนคน
อ่าไหนดูซิไหนขอหนึ่ง step แล้วแล้วอย่าเขินอาย อย่าเขินอาย เป็นคนของประชาชนต้องกล้าแสดงออกหนึ่งสองสาม
มันต้องอยู่บนนั้น
เอ๊ะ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  อาอา
พี่เมย์รีวิวสวนสยามหน่อย
เอาจริงๆสวนสยามเป็นอะไรที่น่ามาอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่เป็นของที่วัยรุ่นต้องมาแต่ถ้าไม่อยากคนเยอะ
อ่า อ่า ก็
ไม่ต้องมา
เออ
แต่ถ้าอยากคนน้อยมาธรรมดาวันปกติที่เขาเขามาการวันจันทร์ถึงศุกร์หรือที่ไม่มีเทศกาลหรือไม่มีแต่วันนี้ถามว่าคนเยอะไหม
อ่าเออ อ่า ก็ตอบว่า
เยอะมากแต่แนะนำ
มานดีใจไหมลอยกระทงแบบไม่มีกระทง
ก็แปลกดี
<laughs> ที่ไหนรีวิวสวนสยามสิที่อยากมานักอยากมาหนา
ไม่อยากมาหนูไม่อยากมาพี่ลากหนูมา
อืมอีควายอย่ามั่นที่เมื่อกี้บอกเล่นสักอย่างเหอะเล่นสักอย่างเหอะงง
คือกลับแล้วเหรอไม่เล่นไม่เล่นสักอันเหรอ
ซีเอาไหนไปเล่นมึงบ้าง
เราเล่นปะ
ต่อคิวเป็นแสนคนน้องเมฆวันนี้ลอยกระทงคนเดียวเหรอคะ
ใช่พี่ลอยกระทงคน
พี่ให้โปรโมทคลิปนี้ถือว่าคลิปนี้น้องน้องเมฆเป็นสปอนเซอร์แล้วกันอยากขายอะไรบอกเลยโสดไหมโสดไหม
ก็โสดครับ
โสดแล้วยังแบบสดแล้วก็สะอาดแล้วก็ยังใหม่อยู่
ยิ่งกว่าปลาอีกนะเนี่ยทุกคนก็คือโสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
เออ เออใครอยากเข้ามาจีบได้เลยนะคะมีสเปคไหมหรือใครก็ได้
ไม่พูดดีกว่า
อ่าใครก็ได้แล้วกันนะน้องเมฆแบบโอเคหมดเพราะตอนนี้น้องโสดสดใหม่อร่อยน่าทาน
แรงอยู่นะ
<laughs> คลิปนี้ได้สปอนเซอร์แล้วมีสปอนเซอร์เข้าเป็นน้องเมฆที่โสดจะขายคลิปนี้
โอเค ให้น้องได้ขายยัง
อ่ะสำหรับคนที่อยากจะจีบน้องคิดว่าน้องมีดีอะไรบ้างที่ควรจะควรต้องจีบอ่ะ
น้องขาวน้องสูง
อ่ะ
น้องสะอาดมาก
อะไรยังไงแล้วคนจะจีบพี่เมย์พี่เมย์ก็โสดนี่
ไม่เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่โสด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 
แฟนคลับหนูเป็นเด็กหน้าตาดีเยอะนะ
โอ้ไม่เป็นไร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 ขอบคุณมากนะคะที่เปิดโอกาสให้
อ๋อ <laughs> แต่จะบอกว่าคนเดียวที่เอ้า ไหน จะบอกว่าคนเดียวที่ห้ามยุ่งก็คือคนนี้นะคะห้ามยุ่งเพราะว่ามีแฟนแล้วห้ามทักมาเด็ดขาดใครก็ตามที่ทักมันมาฟลุ๊คจะตามราวีไม่จบไม่สิ้นห้ามใครยุ่งกับมันเด็ด
หน้าเราหน้าเราเฮีย
รับบทเป็นนางกรีด
ขาด รับบทเป็นนางกรีด กรีดเลยกลับแล้วค่ะทุกคน
อุ้ย
อะไร
ว่าแล้วไง
อะไร
ที่ชาร์จแบต
ทำไม
อยู่บ้านเธอไง
อาเสียใจด้วย
แล้วก็เธอก็รู้ว่าฉันอะอีหมูหยองอะอีหมูหยองอีหมูฝอยอะเรียบร้อยแล้วมั้ง
ปล่อยทองอุ้ยกลับหมดแล้วแหละทั้งนั้นน่ะ
ฮะ
กลับหมดแล้ว
อุ้ย